ก็จะเอาหญ้าไปให้วัวกินนะคะ นี่คือกล้าที่เราตกวันนั้นค่ะ ตอนนี้มันก็กำลังขึ้นงามแล้วค่ะ ก็มีทั้งดำมีทั้งหว่านค่ะ <laughs> นี่ค่ะกล้า กำลังงามค่ะ ค่อยๆเดินค่อยๆเดินลุกขึ้นเลยลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นช้าๆไม่ต้อง <laughs> ดอกไม้ ป้ากำลังเทออกจากกระสอบหญ้า <laughs> จุนโตก็ ดอกหญ้า ดอกไม้ดอกไม้ งัวร้องงออยู่นู่นละมอมอ ตาก็จะไปปล่อยวัวมา มอมอก็อยู่ตรงนู้นค่ะมอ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 อยู่นู่นค่ะ ตาก็จะไปปล่อยวัวมา โตตามตาไป ขึ้นได้ไหมขึ้นไปข้างบนรอตรงโน้นขึ้นไป ขึ้นไปนั่งรอเดี๋ยววัวก็มา ตาปล่อยวัวมา ขึ้นดีๆขึ้นไป ขึ้นไปค่ะ ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นเออ เก่งเก่งไม่ต้องไปรออยู่นี่เดี๋ยวตามากลับมารออยู่นี่ <laughs> ไม่ยอมค่ะ บอกให้รอไม่ยอม ระวังตกร่องน้ำไป ไปขึ้นมาขึ้นมา นู่นค่ะตา ตาก็อยู่นู่น ปล่อยวัวมา ปล่อยวัวมากินหญ้า มาแล้วค่ะ วัวตามาแล้ว มาแล้วกำลังเดินมา จ้องมองแล้วหาอาหารแล้ว <coughs> กินหญ้าแล้ว ไม่ลงไปนะ มาหาแม่ก่อน มันกำลังจะมาอีกตัวนุ่น มันมาวิ่งมาแล้วรออยู่นี่ <laughs> นุ่นมาอีกแล้วค่ะนุ่น เออ ให้มันมาให้หมดก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้วนุ่นวิ่งมาแล้ว วิ่งมากินหญ้าแล้วเหรอ เออ วิ่งมากินหญ้าแล้วเออ วิ่งมากินหญ้าแล้ว กินได้ไหน ไปกินด้วยกัน รออยู่นี่ไม่ต้องไปใกล้มันรออยู่นี่ยืนรอตรงนั้นแหละพอ พอพอ วิ่งมาแล้วนี่มันกินหญ้านั่น มันกินหญ้าแล้วนี่ ยืนรอตรงนี้ไม่ต้องไปใกล้ โอ้ยมันจะชนเอา นั่นนั่น กินหญ้า น่ะ มันมาแล้ว มันเดินมาแล้วนะ น่ะ วัวมาอีกตัวแล้ว น่ะ มันมากินหญ้าแล้วนะ น่ะ มัวมัวมากินหญ้าแล้ว <laughs> แล้วแม่พาไปป้อนนะ แม่พาไปป้อน ลุกขึ้น เออ เดี๋ยวรอให้ตานี้ก่อน เดี๋ยวตาล่ามมันก่อน เออ เดี๋ยวตาล่ามมันก่อน เออ ให้ตาผูกมันไว้ก่อน เออ มันจะชนเด็ก เดี๋ยว เดี๋ยวให้ตาล่ามมันก่อน ตากำลังผูก เออ เดี๋ยวตาผูกอยู่ เดี๋ยวรอตา ตาเทหญ้าอยู่นะ รอแป๊บนึง เออ ยาเทหญ้าอยู่ เอาหญ้ามาให้มันนะ นับดิ มีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ <laughs> สี่ตัวค่ะ เอ้า มีไอ้กี้ด้วย ไอ้กี้นอนอยู่ตรงนี้ด้วย กี้เป็นหมา เอานับ วัวตามีกี่ตัว หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว เดี๋ยวยังไม่เสร็จ เดี๋ยวให้ตา เออ เออ ให้ตาให้กินมันก่อน ไป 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 แล้วก็มาตัดภาพไปที่เถียงนากันนะคะ กลับกันค่ะ เถียงนาก็อยู่นู่นค่ะ นี่แดดกำลังร้อน โน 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 ไปไหนอะ นี่ก็ข้าวที่หว่าน หว่านมัน อุ้ย มีบอมด้วย น้ำขี้โคลน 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 ร่อนเสร็จเราก็จะมาหว่านอย่างนี้ค่ะ ให้มันขึ้นอย่างนี้ เอาบายบายให้แม่ก่อน หันหน้ามา บายบายก่อนเร็ว บายบาย เอา <laughs> จุนจุน เอาบายบายก่อน หันหน้ามาหาแม่ บายบาย แล้วพบกันใหม่นะคะ จุนจุน บายบายก่อน